หายใจลึกๆ มามามา ไปไปพี่โอมา
ไปลีโอไป
ไปพักอยู่เชือกจอกไปพักอยู่เชือก
ไปลีโอ
จอกไปพักอยู่เชือก มามามา
ไกลแล้วน้องที่เดียวแล้ว
มันต่ำกว่าของเราเยอะมันต่ำกว่าของเราเยอะ
จบแล้ว จบแล้วน้อง เดี๋ยว
มันต่ำกว่าของเราของเราไหล
สิบสามนาที
สิบสามนาที
ได้ได้ได้เหลืออีกสี่นาทีมา
สิบสามศูนย์แปด
สิบสามศูนย์แปดสิบสามศูนย์แปด
ไปไม่ต้องรอกันเยอะ ใครจับปล่อย
ศูนย์ห้าคนแรก
คนต่อไปจับ
เวลาเยอะเวลาเยอะ ไปพักอยู่ตรงขึ้นเชือก
แค่อย่าหยุดพอขึ้นเชือกอะแค่อย่าหยุดลงก็อย่าหยุด
สิบสามสามศูนย์ ออกมามา
ไปเลยไปต่อเนื่องเลยจากกัน
ขึ้นเลยไหลเลยไหลเลยไหลตามเลย
ไหลเลยจากกันเสียเวลาดิ ไหลไปเลย
เอาขึ้นกลางก็ได้เอาประสบการณ์
ไปไปเลยนะ
ตรงกลางเลย
มัน มันบ่มีคนจับเพื่อนผู้แรกๆเอากลางเลยเขาร่องกลาง
เดียวมา มาตื่นมา เดียวนิดเดียว
เขาร่องกลางเขาร่องกลางไม่ต้องติดขอบมันปิ้น
ล็อกดีๆล็อก
ไปเลยจากกัน
สิบสี่นาที
เอ๊ะเอ๊ะโต้ขึ้นขึ้นไล่เลยจากกันอ่ะขึ้นทางจากกันเลย
ขึ้นที่มันตึงอยู่อะ
ขึ้นเลยเพราะมันจะได้ดึงให้จากกัน
ไปไปไปจ๊อกไปอย่าเพิ่งเดิน
เฮ้ยเอาให้ถึงแล้ว
จ๊อกจ๊อกเลย
ไปไปไปจอกไปจอกไป
สี่สามศูนย์
ขึ้นกลางโต๊ะขึ้นกลางอย่าขึ้นขอบ มันเชือกมันนั่น ขึ้นตามกันไปเลยมันเข่งมันจังเข่ง
ติมอยู่แล้วเขาต้อง
สิบ สี่ห้าศูนย์
สิบสี่ห้าศูนย์ เวลาเหลือหลาย
ไปเวลาดิไปไป
สิบห้านาที
จากกันมาเลยจากกัน ไปลีโอน้องลีโอลีโอเอาแน่น้อง
ระวังระวังระวัง
เอาหน่อยเอาหน่อยเร็ว
หมดแล้ว ไปแล้วลีโอ
โอเคโอเค
จ๊อกไปจ๊อกไป
ไปน้อง
ไปพักอยู่หน้าเชือกตัวเองอ่ะไปพักเลย
สิบห้าหนึ่งห้า
ปล่อยลงมาเออย้อนลงมาเลย
ไปจ๊อกไป
ไป ไปน้อง
ไปแฟมไป
ไปแป๊บไหวไหวน้องฐานนี้สุดท้ายแล้วเอาให้ผ่านทุกคน
ไปจ๊อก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 หน่อย
จอกแน่หมดแล้วน้องหมดแล้ว ทั้ง
ก้าวลงก้าวลง
สุดท้ายแล้ว
สิบห้าสามศูนย์
นี่นี่นี่
คนสุดท้ายขึ้นจะ
สิบห้าสามศูนย์
ไปไปไป
ไปเลยยกเลย มาลีโอมา
มาน้องลีโอมา
สิบห้าสี่ห้า ไปไปจ็อกไปแฟน
ลีโอมาน้องนิดเดียวลีโอ
สิบหกนาที มาลีโอมานิดเดียวโต้มา หกมีเวลาอยู่ ทันทันทัน
มา โต้ โอเคลีโอมาเรื่อยไหลไปเรื่อยเนาะไหลไปเรื่อย จะไปชนะ
ไปแซนไปจอกไปไปพักอยู่บุญ พักแขนอยู่บุญจอกไปอย่างเดียว
หกสองศูนย์
สิบหกห้าศูนย์ สู้ๆพี่อีกสองปึ๊ก
สวยสวยสวย
นาที
เอาไปไล่ไปเรื่อย
ถึงพี่ถึงผ่าน
ดีดี
ผ่านสองผ่านสองแล้ว
เบาเบา เบาจังมา
เบาเบา
ถึงวะ พักก่อนเออ
นั่งนั่งพี่นั่งของจริงของจริง
นั่งนั่ง
นี่ดิเออ
ค่อยๆเบา
เจ็ดสามศูนย์แฟม
ๆได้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 
เจ็ดห้าศูนย์
เจ็ดห้าศูนย์
ได้ได้ได้
ล็อกพี่ล็อก
เย้ ขึ้นไป เยี่ยม
เบาพี่เบาเบาเบา
ขาตึงขาตึง
เกิดคิวป่ะ
แกไอ้หัวน้ำทำไม
เอาน้องเอาเอาเอา
นิดเดียวเดียวแฟนล็อกจับดี
ดีแซนดี เอาน้องเอา
ถึงห้า
แปดหนึ่งห้าทันทันทัน
อีกนิดเดียวแท่น โอเค
ทันฮอด
โอเคค่อยๆปล่อย
ค่อยๆลงนั่งก่อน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 
มาก่อนค่อยลง
ค่อยๆเบาเบาเบา
ไหลไหล
เบาเตี้ยเบาเบา
สลับมือเออ
โอเค
เอาเอามาเบาเบาเบาแปดสามห้า
ไปเลยตัวพอได้ก็พัก
แปด สี่สอง
เฮ้ยพี่มาว่ะพี่มาแล้วพี่
อีกนิดยายาเอาให้ถึงกันยศสิบแปดเท่าไหร่
ตัดเวลาแล้ว
ตัดเวลา
ออกออกมันออกมัน
แปดห้าศูนย์มีการตัดเวลาแล้ว
โอเค แต่คือตัด